หนึ่งทุ่ม ห้านาทีที่กำแพงเพชรนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะ กลับด้วยกันก่อน รอผมก่อน ดูดิว่าผมจะถึงบ้านกี่โมง ระหว่างทางนะฮะนี่ฮะ แม่ลาหลวงนะครับบึ้ม เอาเรื่องไว้โค้ง เพื่อนๆครับเราต้องรีบออกจากตรงนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วน่าจะหกโมงน่าจะมืดแล้ว Crazy right now your love Crazy right now ที่เห็นไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ที่นี่เจ็ดโมงครึ่งเขาเปิดแล้ว ไม่มีที่จะติดแล้วอยู่ตรงนี้นะข้างบนนะมุมลับนะไม่มีใครแปะทับแน่ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนนทบุรีนะครับ และ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับที่ปิดทริป แอ่วเหนือของเรานะครับ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับที่แรกนะครับดอยสอยมาลัยนะครับ และที่ที่สองนะครับพิกัดที่สองของเราก็คือกอเซโลและที่เจ๋งวันนั้นคือเราได้มิตรภาพใหม่ ดีๆนะครับจากพี่ๆน้องๆชาวไบเกอร์ด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ และเราก็ได้เวลาบอกลาเพื่อนๆแล้วฮะผมก็บอกลาพี่ตรงนี้เลยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
เจอกันครับพี่
เจอกันเผื่อมีโอกาสทริปหน้าว่ากัน
เดี๋ยวคุยกันในระหว่าง หลังจากที่เราพิชิตกอเซโลไปเรียบร้อยนะครับบอกลาเพื่อนๆไปเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะฮะพี่โรจน์นะครับน้องหนุ่งหนิงแล้วก็น้องโจด้วยนะฮะไว้ตรงนี้นะโอเคได้มีโอกาส ครั้งหน้านะครับเราคงได้มีโอกาสร่วมทริปกันอีกและเราก็ตัดสินใจแล้วฮะว่าเราจะไปกันต่อที่แม่ฮ่องสอนนะครับเราจะไปรับ ประกาศนียบัตร หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบสี่ โค้งใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าโค้งแหละนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงนะโอ้โหสวยว่ะ คือแล้วผมไม่เคยมาเส้นนี้เลยด้วยก็สวยดีนะครับดูดิ เรากำลังเข้ามาหาร้านเชื่อมนะครับเห็นเห็นเขาบอกว่า อยู่แถวนี้เราเจอร้านแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาทำก่อน ลูกพี่ครับ ลูกพี่สามารถแบบถอดเป่ากองอะไรได้ปะ เออทำให้นี่เลยทีเดียว <laughs> เรียบร้อย โอ้โหแบบ งานก็ถมถือว่าแข็งแรงแน่นอนอ่ะแต่สวยมันไม่สวยไม่ได้หรอกเพราะมันต้องครอบ แล้วก็เป่ากองเป่ากองทำทุกอย่างโอ้โห perfect สิ่งที่อยากทำทำเสร็จภายในที่เดียวเดี๋ยว พี่ช่างเขาคิดแปดสิบบาทนะเดี๋ยวเราไปจดไว้ในบันทึกว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ ส่วนเมื่อกี้เขาบอกว่ามีวัดถ้ำพระนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะขอเดี๋ยวแวะไปไหว้สักนิดนึง เพื่อนๆครับ เราถึงแล้วนะฮะ วัดถ้ำเขาพระนะครับ เป็นถ้ำจริงๆด้วยแล้วก็มีพระเต็มเลย ถึงแล้วครับวัดถ้ำพระฮะทุกคนครับ โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามลึกลับและมีความวิจิตรมากๆนะครับด้านล่างเห็นไหม เป็นถ้ำจริงๆเลยนะครับและเรากำลังจะบอกว่าที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่ถ้ำนะ เพราะว่าที่นี่เขามีสองชั้นด้านบนโอ้โหนี่ฮะ วิจิตรสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่า โอ้โห ขนลุกอะเอางี้ดีกว่านะครับก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับชมความสวยงามตรงนี้นะครับ มีทั้งปู่พญานาค มีทั้ง นี่ฮะบันไดพญานาคนะครับแล้วก็ เสด็จพ่อท้าวเวสสุวรรณด้วย นี่ครับด้านในก็ไม่แพ้ด้านนอกกันเลยนะครับ ไปทุกคนครับ ผมขออนุญาตพาทุกคนไปกราบพระกันสักหน่อยดีกว่า ตามมาเลยฮะ สวยงามใช่ไหมครับไปครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวจะมืดนะแม่ฮ่องสอนไปค่ะ ก็สวยงามนะครับก็ดูสวยงามและลึกลับดีพอสมควรก็ อยากให้มากันนะใครมาแม่สะเรียงนะครับ เดี๋ยวเราโพสต์รูปไปด้วยนะจ๊ะ ทางไปก็เหมือนเดิมครับ ตรงไหนเขาก็สวยนะก็เป็นรูทที่คนเขามาขับรถกันเมื่อเช้าก่อนขึ้นกอเซโลยังเจอแบบ มาเลเซียนะครับคนมาเลก็ขึ้นเยอะดูทางดิ เพื่อนๆครับ ระหว่างทางนะฮะนี่ฮะ แม่ลาหลวงนะครับบึ้ม หลังจากที่เราอะนะครับได้พักดื่มกาแฟกันให้กระชุ่มกระชวยกันแล้ว แล้วก็เดินทางกันต่อกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าที่นี่รูทนี้นะฮะ ชาวไบเกอร์นะครับ สักครั้งในชีวิตนะครับ ต้องมา ดูสิครับว่าเส้นทางสวยงามขนาดไหน เชิญชมครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance.
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆครับ คือทางเนี้ยหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยนะ ก่อนที่เราจะมันมืดมาตลอดอ่ะ คือมันไม่มีไฟนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเนี่ย ก็ประมาณสิบห้ากิโลเริ่มเริ่มมีไฟแล้วนะ เริ่มมีไฟตลอดทางแล้ว
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hour.
เราเข้ามาในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ วู้ฮู้แจม
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
โย่แม่ฮ่องสอนเผอิญเราเขาเรียกว่ามีความผิดพลาดคุยกันตอกแตกตอกแตกนิดหน่อยนะครับ คือเราจะจองห้องพักที่นี่ ชื่อบ้านลุงมินนะครับ ก็เหมือนเป็นบ้านน่ะเกสต์เฮาส์แล้วก็มีบ้านสองชั้นข้างบนมีห้องนะครับเขาบอกมีห้องเหลือพอผมมาถึงเขาบอกอุ้ยเหลือแต่ห้องที่เป็นแบบห้องรวมงงเลยครับ ห้องรวมคือห้องนี้ครับสามเตียง แต่เขาบอกว่ามันไม่มีใคร book มาแล้ว ก็เลยบอกเอาแล้วถ้าเกิดมีคน book อยู่ดีมา เขาก็เลยได้ยินเหมือนเหมือนเจ้าของเขาได้ยินเขาเลยบอกไม่เป็นไรถ้างั้น วันนี้ปิดเลยล็อกเลยให้คนเดียว แล้วแค่สองร้อยบาทอย่างเงี้ยโห ประหยัดตังค์ไปอีก เค อ่ะเดี๋ยวรีบอาบน้ำครับ เพราะห้องน้ำแยกจริงๆไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเราไม่อยากเรื่องมากแล้วเราอยากทริปนี้เราอยากแบบ ประหยัดที่สุด ก็คงปิดวันนี้ตรงนี้แหละ บ๊ายบายครับ Good night ครับ Good morning ครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบเช้าไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็เก็บของเลย แล้วก็ออกไปหาร้านล้างรถ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
พลุงพลังนิดนึง search แรกก่อนนะฮะ <coughs> ต้องหาปั๊มน้ำมันก่อน เพราะว่า เราจะไปสืบจากตรงนั้น นี่ครับ search ครับ ปั๊มน้ำมันใกล้ฉัน ห้านาที ใกล้ๆ เดี๋ยวเราก็ไปกินกาแฟตรงนั้น แล้วก็ไปสืบว่ามีที่ล้างรถไหมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่รับ certificate <laughs> แล้วเราค่อยขากลับแล้วค่อยล่องไปว่าอาจจะแบบแวะกินข้าว เหนื่อยแค่ไหนก็นอนตรงนั้น อาจจะค้าง กำแพงเพชรสักคืนนึงหรือ ก็ไม่รู้นะครับ หรืออาจจะถึงบ้านเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ไปปั๊มน้ำมันครับ โห อากาศเย็นนะเนี่ย น่าจะประมาณแบบ มีแบบ สิบเจ็ดองศานะ โอ้ โอเค เดี๋ยวเรา ได้บทสรุปแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม พี ที นะครับ ข้างหลังเป็นร้านกาแฟอเมซอน ไม่ใช่ พี ที ดิ ปตท พี ที ที อ่ะ ข้างหลังเป็นร้านอเมซอน เราซื้อกาแฟไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งแก้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อุ๊ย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 แก้วอะไรทำไมสวยจัง <laughs> อุ๊ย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 เสื้ออะไรทำไมสวยจัง <laughs> หยอกหยอก คือเราได้บทสรุปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ อ่าใช้เวลา มื้อเช้าตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบหก มื้อเช้าก็คือนี่เมื่อคืนที่เหลือนะครับ ไส้อั่ว คาดว่ายังไม่เสียนะ ไส้อั่ว น้ำพริก แล้วก็ ข้าวเหนียว เอาตรงนี้แหละ สบายๆนะครับ แล้วเดี๋ยว เรา เติมน้ำมันที่นี่ แล้วเราจะออกจากตรงนี้ประมาณแปดโมงครึ่ง ละกัน อยู่ตรงนี้สักชั่วโมงนึงหรือแบบสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับ พอเติมน้ำมันเสร็จเราจะไปล้างรถมอเตอร์ไซค์เป็นปั๊มฉีด เป็นปั๊มแบบ หยอดเหรียญอะผมก็ไม่เคยเติมเหมือนกันนะฮะ และล้างเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปหอการค้า เพื่อไปรับ certificate แล้วเราก็จะ ล่องนะครับ กลับไปทางแม่ฮ่องสอน วันนี้โหอากาศโคตรดีนะเมื่อกี้เด็กๆ เรารู้สึกมันหนาวอะเราก็เลยถามน้องว่า เฮ้ย น้องครับ มันหนาวอย่างนี้ทุกวันป่ะ น้องก็ทำหน้าตกใจแล้วบอกว่า นี่มันอุ่นมาแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เปิดดู สิบห้า องศา เขาบอกปกติมันอยู่ประมาณ สิบเอ็ด โอ้โห เย็นอ่ะ ดีอ่ะ ที่เนี้ย <laughs> ไปกันครับทุกคนนะ เขาบอกว่า สองจุดห้า กิโล สี่นาทีป่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วเปิดหรือยัง อ้าว เปิดแล้วจ้า โย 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 <laughs> นึกว่าแรปเอก ถึงแล้ว เนี่ย เฮ้ย อ๋อมี เออ สติ๊กเกอร์มีแล้ว เปิดแล้วด้วย แต่มีที่ติดหรือเปล่าสติ๊กเกอร์ โอเคครับ ที่เห็นไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ คุณพี่เขาบอกนะฮะ คือ ที่นี่เจ็ดโมงครึ่งเขาเปิดแล้ว
เปิดค่ะ เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะเพราะว่าเราต้องมาเตรียมตัวเตรียมอะไรต้องวอร์มเครื่องคอมพิวเตอร์
อ่า เจ็ด สุดยอด
กินข้าวกินยาค่ะ
ผมก็เซอร์ซ่าวนเวียนอยู่ตั้งแต่หกโมงแล้ว
อันมาเลเซียมันรอได้นะแต่เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
โอ้โหมาเลย
มันรู้นะมันรู้ได้ไงไม่รู้
มาเลยมันยังรู้ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้คนไทยจะรู้แล้วจากคลิปนี้แหละ โอเคไปครับ ลุยกันจ้า
Happy Valentine
ที่ ดีเลย เออพอดีเลยเนาะ
ค่ะ
เฮ้ย โอ้โหนี่ว่ะ จะได้เด่นๆนี่ ใครมาถ่ายไป ทักมาหน่อยนะ แจกคอร์สออนไลน์แจกอีกแล้วบอกไปเนี่ยไม่เคยมีใครทักมาเลยเพราะว่าช่องเราไม่มีคนดู <laughs> เรียบร้อยฮะได้ทุกอย่างครับนี่ครับแม่โคตรใจดีเลย อืม มา มามาหาแม่เขานะครับ ไปแล้วครับแม่สวัสดีครับ ไม่มีที่จะติดแล้ว โอเคมุมลับ อยู่ตรงนี้นะข้างบนนะมุมลับนะไม่มีใครแปะทับแน่ ทุกคนครับ เนื่องจากเรากลัวประกาศเราจะยับนะฮะเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย ส่งไปรษณีย์กลับบ้านดีกว่า ค่าส่งก็ห้าสิบสามบาทนะจ๊ะ ไปครับ คือเราจะโตเตอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เราจะล้อหมุนแบบ ต่อเนื่องไป นาข้าวก้าวเพื่อสุข ลุย ซื้อถั่ว ต้องแวะนะตรงนี้นะใครผ่านมานะต้องแวะนะ ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
บ้านถั่วค่ะ
ชื่อร้านบ้านถั่วนะจ๊ะ ต้อง จากบ้านถั่วเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ ใน จี พี เอส บอกว่าอีกสองกิโลจะถึงแล้วต้องเข้าไปในหมู่บ้าน เข้ามาใน ผาบ่องนะฮะหมู่บ้านไทยใหญ่นะ ในนี้มีน้ำพุร้อนผาบ่องด้วยเมื่อวานนี้อยากอยากแช่อยู่ให้หายเมื่อยแต่ตอนนี้ไม่กล้าแช่แล้วเพราะว่าถ้าแช่ตอนนี้ เพลียหลับ คือแบบมันคลายจนเราหลับแน่นอนอ่ะขี่มอไซค์เดินทางกลับบ้านน่าจะไม่ work นะครับ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะเมื่อวานนี้มองไม่เห็น โย่ถึงแล้วสะพานนาข้าวก้าวเพื่อสุข ทุกคนฮะ ร้านโคตรน่ารักเลย ตอนแรกนึกว่าจะแบบมาแล้วแบบ ข้าวแห้งแล้วหมดหน้าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะยังมีอยู่นะ ไปกันครับทุกคน กลับบ้านกันดีกว่าฮะ ก็ได้เวลาแล้ว เราออก RoadTrip มาสามวันแล้วกลับบ้านได้แล้วคิดถึงบ้านแล้วฮะ ระยะทางจากตรงนี้ไปนะครับ เป็นระยะทาง แปดร้อยห้าสิบสี่ กิโล ในแผนที่บอกว่าใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> ก็ดูซิว่าเราจะถึงกี่โมง ตอนนี้ออกจากนี่ตอน สิบเอ็ดโมงตรง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง เอ้ย ก็โอเคนะ ถึงสักตีสอง ตีสาม ไป ลุยครับทุกคนครับ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นนทบุรีนะครับ จากแม่ฮ่องสอน สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ พุ่งมาถึงนี่ ใช้เวลาประมาณ สิบสาม ชั่วโมง แทบไม่ได้พักเลย พักแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็นี่ครับ มาถึงปุ๊บก็นี่ เห็นไหมนั่นน่ะคือกล่องท้ายนะครับ มาถึงพร้อมๆกันแหละ น่าจะมาถึงวันนี้ RoadTrip ภาคเหนือโคตรมัน ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนมาถึง ช่วยกันส่งผมถึงบ้านจนได้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามชมนะครับ ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้บายบายครับบายบาย น็อกแน่